น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรใส่สัปปะรดทำง่ายที่สุดในสามโลกมาแล้วค่ะ สูตรในการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรสับปะรดของเรานะคะ ก็จะมีส่วนผสมดังต่อไปนี้นะคะ ก็จะมีพริกแดงจินดา มีพริกแดงจินดานะคะ มีกระเทียมไทย กระเทียมไทยนี่อยู่ด้านล่างนะคะ กระเทียมไทย กระเทียมจีน กระเทียมไทยใส่เพื่อเอา เพื่อเอากลิ่นนะคะ เพราะเขาจะมีกลิ่นที่แรงกว่ากระเทียมจีน ส่วนกระเทียมจีนปู้จะใส่ไปเพื่อว่าจะเอาเนื้อของมันนะคะ แล้วก็มีรากผักชีค่ะ มีสับปะรดนะคะ เลือกที่ฉ่ำๆหน่อยก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ มีน้ำปลาค่ะ พริกขี้หนูสวนนะคะ เกลือ ผงชูรสนิดนึงนะคะ เจ๊ชู ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่น้ำมะนาวแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ วิธีการทำก็ง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่นำทุกอย่างนะคะ ไปปั่นรวมกันในเครื่องปั่นน้ำผลไม้หรือว่าเครื่อง blender นะคะ เดี๋ยวออกมาดูกันนะคะ เดี๋ยวปู้ไปปั่นแป๊บหนึ่งค่ะ ส่วนผสมก็ตามนี้เลยค่ะ น้ำจิ้มสูตรนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกสูตรหนึ่งที่อร่อยนะคะ แล้วก็แซ่บมากๆ จิ้มกับอะไรก็อร่อยค่ะ ความข้นที่ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ มีครบทุกรสเลยค่ะ เปรี้ยวหวานเผ็ดเค็ม